ลุยปลานากันครับกบยางศรพิษ ช่องน้ำไหลครับ เป็นช่องน้ำไหล นี่ครับ หน้าช่องน้ำไหลครับ ช่อนหน้าช่องน้ำไหล โอ้แล้วครับ กัดศรพิษครับผม นี่ ปลาช่อนช่องน้ำไหลครับ เปอร์ครับไม่อยากจับมากครับฟันคม นี่ครับศรพิษสีเหลืองครับผมของน้าเป็นหนึ่ง กับปลาช่อน ช่อนนาครับผมตรงนี้เป็นน้ำไหลตรงนี้ เห็นมันกัดลูกปลาก็เลยลองเดินเข้ามาตีดูครับ ได้เรื่องครับ นี่ครับศรพิษ ของน้าเป็นหนึ่งครับผม ฝากคุณด้วยครับผมเหยื่อ กบยางศรพิษ นี่ครับ เข้าเต็มปากครับผมสองขอ สุดยอดครับ ไม่มาเราก็ต้องเดินไปหามันครับ นี่ครับ มาเราก็ต้องเดินไปหา อย่าง ศรพิษครับ เห็นกัดลูกปลาอยู่กลางน้ำครับผมตามมาดู โอเค โอเคได้ตัวครับผม นี่ กัดเป็นศรพิษนะครับผมของน้าเป็นหนึ่ง เข้าเต็มปากครับผมเลือดเลย ได้เลือด นี่ครับ ปึ๊บ ศรพิษครับ กัดอยู่กลางนาครับผมเดินลงมาเลย นี่ครับ ศรพิษสีเหลืองของน้าเป็นหนึ่งครับ สุดยอดครับ